สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนุกทุกๆคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาเซียนน่ารู้ สัญลักษณ์และคำขวัญอาเซียน คำทักทายประเทศอาเซียน ชื่อและธงชาติประเทศอาเซียน ดอกไม้ประจำชาติอาเซียน และการแต่งกายของประเทศอาเซียนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียน 2. สัญลักษณ์และคำขวัญอาเซียน 3. คำทักทายประจำชาติอาเซียน 4. ดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียน 5. การแต่งกายประจำชาติอาเซียน เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียน ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียนนะคะ ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด 10 ประเทศด้วยกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูเลยค่ะ 1. ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทยนะคะ 2. ประเทศพม่า และธงชาติประเทศพม่า 3. ประเทศกัมพูชา และธงชาติประจำประเทศกัมพูชา 4. ประเทศบรูไนดารุสลาม และธงชาติของประเทศบรูไนค่ะ 5. ประเทศฟิลิปปินส์และธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ 6. ประเทศมาเลเซีย และธงชาติของประเทศมาเลเซีย 7. ประเทศลาว และธงชาติลาวค่ะ 8. ประเทศเวียดนาม และธงชาติเวียดนาม 9. ประเทศสิงคโปร์ ธงชาติประเทศสิงคโปร์ 10. ประเทศอินโดนีเซีย และธงชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด 10 ประเทศนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักชื่อและธงชาติของประเทศอาเซียนแล้ว ต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2 สัญลักษณ์และคำขวัญประจำอาเซียน สัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะ เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ รวงข้าวสีเหลืองนะคะ 10 ต้นมัดรวมกันหมายถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศรวมกัน คือมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะธงชาติประจำอาเซียนนะคะ ธงชาติประจำอาเซียนมีสัญลักษณ์รวงข้าวสีเหลือง 10 ต้นมัดรวมกันอยู่ตรงกลางนะคะ สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ นั่นคือความหมายทั้งหมดของธงชาติประจำอาเซียนนะคะคำขวัญประจำอาเซียน คำขวัญประจำอาเซียนคือ 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม นี่คือคำขวัญประจำอาเซียนค่ะ เรื่องที่ 3 คำทักทายประเทศอาเซียน ประเทศมาเลเซียนะคะ คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศพม่า คำทักทายคือ Minggalaba ประเทศฟิลิปปินส์ คำทักทายคือ Kumusta ประเทศสิงคโปร์ คำทักทายคือ Ni hao ประเทศกัมพูชา คำทักทายคือ Suosdei ประเทศบรูไนดารุสซาลาม คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศอินโดนีเซีย คำทักทายคือ Selamat siang ประเทศเวียดนาม คำทักทายคือ Xin chào ประเทศลาว คำทักทายคือ สบายดี ประเทศไทย คำทักทายคือ สวัสดี เรื่องที่ 4 ดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียน ประเทศไทย ดอกราชพฤกษ์ ประเทศมาเลเซีย ดอกชบา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดอกบัวระหง ประเทศเวียดนาม ดอกบัว ประเทศอินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ราตรี ประเทศลาว ดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทมนั่นเองค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ ดอกพุดแก้ว ประเทศกัมพูชา ดอกลำดวน ประเทศสิงคโปร์ ดอกกล้วยไม้แวนด้า ประเทศบรูไน
ดอกซิมปอ
ประเทศพม่า ดอกประดู่ ทั้งหมดนี้คือดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ เรื่องที่ 5 การแต่งกายประจำชาติประเทศอาเซียน ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด 10 ประเทศใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ละประเทศก็จะมีการแต่งตัวที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าประเทศไหนแต่งตัวแบบไหนกันบ้าง ไปดูประเทศแรกกันเลยค่ะเด็กๆ ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศเวียดนาม ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศกัมพูชา ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไน และประเทศพม่านั่นเองค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการแต่งตัวของประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้เด็กๆได้ฟัง เกี่ยวกับหน่วยอาเซียนน่ารู้ไปแล้วนะคะเด็กๆคงจะได้รับความรู้มากมายไปเลยนะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูนกจะให้เด็กๆวาดภาพสัญลักษณ์อาเซียนแล้วระบายสีให้สวยงามแล้วส่งภาพมาที่ไลน์กลุ่มนะคะคุณครูนกกับคุณครูพิกุลรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ครูนกขอจบกิจกรรมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ